สวัสดีค่ะ พบกับ peemai ในช่อง peemai ฮาวายกิแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ peemai ก็จะมารีวิวเป็นของที่ peemai ได้จากการเล่นกิจกรรมนะคะ จากช่องพลอยซ่าพลอยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของที่ได้มากันนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นแพนด้าบันนะตัวนี้
ม้าจะขอให้ลื้อยอมตามใจอาม่าไปก่อน
สโลว์มากๆเลยนะ ก็คือตัวนี้ peemai ทำกิจกรรมมาจากพลอยซ่าพลอยนะคะ พอดีพลอยก็คือเป็นพลอยใช่ไหมชื่อพลอยก็คือ
ลื้อดูแลครอบครัวของอาม่า
ให้ตัวนี้มาด้วยก็คือให้นานนะคะ จะได้มาคู่
พูดจาดีๆอาม่าก็ยอมลื้อทุกอย่างไง
ด้วยกันแล้วตัวนี้นะให้นานแล้วนะคะก็สโลว์นะ
ถ้าลื้อทำให้อาม่าอยู่ได้
สโลว์นิดนึงนะ
ลื้อจะไม่ติดค้างที่ลื้อไว้กับบลจ.
แต่ตัวนี้ peemai ชอบมากเพราะมันน่ารักแล้วก็สโลว์มากๆเลย
ทั้งหมด เพราะสัญญากับอาม่า
แล้วมันก็หอมมากๆเลยนะคะ
ว่าลื้อจะเป็นคนรับผิดชอบบริษัทสานต่อให้อาม่า
เลยเก็บใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้ เดี๋ยวมันจะได้เก็บกลิ่นเอาไว้ได้นี่
เท่านั้นเอง
เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งดีกว่าเป็น
อาม่าก็จะไม่เร่งรัดเรื่องแต่งงานอะไรกับลื้ออีก จากนั้น
พลอยซ่าเซอร์ไพรส์นะคะ
ทุกอย่างในบริษัทก็จะเป็นของลื้อหมด
เป็นพลอยซ่าเซอร์ไพรส์นะที่นี่
แต่อัวไม่เคยอยากได้เลย
เป็นพลอยซ่าเซอร์ไพรส์นะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่า
ลื้อไม่ต้องอยากได้
ที่จริงแม่ก็แกะแล้วแหละแต่ดูของข้างในกัน
เพราะยังไงยังไงมันก็เป็นของลื้อ
เป็นตัวนี้นะคะ
แต่ม้าจะเป็นคนดูแลทุกอย่างให้ลื้อเอง
เดี๋ยว อันนี้ อันนี้เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนนะแป๊บนึง
ลื้อยอมตามใจอาม่านะ
มาดูเป็นอันนี้กันก่อน
แล้วม้า
มีโน้ตนะคะ โน้ตจากช่องพลอยซ่าพลอยนะนี่
จะไปพูดอาม่าให้อาม่าอยู่ด้วยตอนนี้ นะอาซู
โฟกัสเปล่า โฟกัสไหมอะ โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่านะคะ ชื่อสกูชี่ขนมปังฝรั่งเศส ขนมปังฝรั่งเศสเหรอ แต่ peemai คิดว่าเป็นขนมปังเนยสดนะ ขนมปังฝรั่งเศส พลอยซ่าพลอย เรายินดีด้วยที่ได้ของแถมนี้คือสกูชี่แฮมโฮมเมดจ้า คือยังไงอ่ะ ก็คือพลอยยินดีกับใครเหรอ ยินดีกับเรา โอเค ยินดีกับเรา เราเข้าใจนะ แต่ขนมปังฝรั่งเศสมันควรที่จะเป็นแบบยาวๆนะ เราคิดอย่างนั้นน่ะ แต่อันนี้มันคือปังเนยสดอ่ะ เขียนผิดไปหรือเปล่าคะ เขียนผิดต้องคอมเมนต์ใต้คลิปให้เราด้วยนะ นี่นะ เขาเขียนมาแบบนั้นน่ะ เนี่ย นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า หอมนะ เนี่ย peemai คิดว่าเป็นสกุชี่ปังเนยสดนะ มาดูความ slow กันดีกว่า โอ้ slow มากอ่ะ อุ้ย slow อ่ะ อย่างเงี้ย slow จัง โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe peemai ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปเล่นกิจกรรมเราได้มารางวัลที่1นะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ แบบนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ บ๊ายบาย